นี่เลยอ่ะ
<laughs>
วี101ครับ ผมรู้ว่าไส้ซีมีเกี่ยวแล้วครับ
สอนฮวกกันครับวันนี้รอเบิ่ง
นี่ครับ
ไปนำทางเพื่อน
ไปครับไปไป
ไป หลังบ้านนายทั่วครับวันนี้รอเบิ่งครับบรรยากาศ
โอ้เขาต้องยามอันไก่น้ำพร้อมดิ
แต่ตักแตนไปนำ
ปลากระแตไปน้ำ อะไรเรากินได้เรากินหมดนะครับ นี่ครับ ผมถามแน่อันนี้จะยากกันวะ
<laughs> นี่ครับมาสอนฮวกยามคืนเบิ่งเอาครับบรรยากาศ
ครับทลาเป็น Luk Esan นะครับ มีไอคอกพร้อมนะครับร้าน
นี่มักหญ้าครับนี่มันติด
มือจะมาหาอยู่
ซื้อใหม่นะครับเด้อตีแสนนะครับ
ไปเลยครับผม
คือเลยเหรอคือดีแม่นบ่
นี่ครับมื้อนี้เขามี
ไหว
หมักเหล้าเล็กครับมื้อนี้
นี่ไหม
นี่ครับ
นี่ไหม
ใช่
มันต้นยังนี่
บ่ แม่นหรอก
เขาเจ้าไถแล้วมัน นี่ครับฮอดบรรยากาศแล้ว
ปลูกข้าวโพดมาหา
อันนี้เขามา
แม่นครับบ่น่าปล่อยไว้จั่งซี้เลยปลูกข้าวโพดปลูกบักอื้อ
กินนะครับ
ปลูกข้าวโพดไว้นี่ได้เด้อ
บักแตงก็ได้ ครับ
ผล
เอาถามเนี่ยครับสิใหญ่ของเขาครับ
<laughs> ไฟ
ที่เขาครับ
โอ้แต่ว่าเริ่มเข้าป่ารกแล้วบัดทีนี้เอาละ
มันแม่นว่าเลย ฮะ
นี่
มันน้ำนี่ครับ
บ่อนี่
นี่ครับถึงบรรยากาศแล้วครับ
โอ้
มันมีต้นคือดอกกระเจียวขึ้นพร้อม
ไม่ลงนี่ บ่
นี่ครับต้นคือดอกต้นกระเจียว
อันนี้คือปลากระเสียน้ำนะครับ
แต่บ่รู้ว่าต้นอิหยัง
ปลากระเสียน้ำ
นี่ครับให้พ่อค้าร้อยเอ็ดสองคนมาเจอครับแต่ลุงบ่อยู่ครับมื้อนี้มีไอ้วีกับไอ้คอกครับ ร้านสายสีกับร้านโจ๊กครับมื้อนี้ มาสัมผัสบรรยากาศหาอยู่หากินสามไซเฮา
บรรยากาศ เอาไง
โอ้ยเก็บผักเกษตรน้ำไปพัดโลดนี่บ่ได้ดอกฮวกนี่6 บาท
โอ้ยสงสัยเกิดใต้ซีสิขาดเด้อครับเด้อ
<laughs>
ได้ซื้อไหมได้ซื้อไหมแล้วครับ
ลองเบิ่งแล้วครับดาวเทียมบ่ดีนี่เรียบร้อย
บรรยากาศไอ้ไฟครับเมื่อนี้มาปู๊ครบกันหมดเลยครับ
นี่ครับน้ำแบบจึงๆลองสอนมันก่อนเทียมันได้ครับลองมึง โอ้บ่ได้ดอก
เป็นยังไง
ผักเกษตร
โอ้ยสิถอดทำเองมันสิได้มันสิได้
หัวไปอย่างนี้
ยำถอยหลังได้ยำถอยหลัง
นี่ ห่วงยัง
หัวกัน
กินขาก
หัวตรงนี้หัว นี่โหมด บ่แม่น ไปพุ่นพุ่นบ่อนแปลนสาวสาวเงาๆ
แม่นไปมันแปลนนั่นครับ
นี่ครับ
ต้องกำข้อขวดครับมาตรฐาน
การทำมาหากินนะครับ
<laughs>
เมื่อได้แกงใส่อัน
แกงมือนี่แกงมือยังอยู่นี่
อย่างนี้
โอ้นี่มีดอกดาวเลี้ยงปลูกไว้ขายผมครับรอนนี้
บ่มีดอก
ดอกเอียงนี่วัน
นี่แต่ดาว
ดาวไม่รู้โรย
นี่แหละ
เขาสิได้แบบหอยคั้นเมื่อฝากกันครับมึง
สอนนี่ก็สอน
เอาพวกเกงขาสั่นลงไปสอนมา
โอ้ย มา เก็บผักเกษตรน้ำไปพัดกับเส้นมีดีกว่านี่
เอาโทรศัพท์มา เรียบร้อยได้
เปิดเพลงให้กุ้งเต้น เอาความมึง
เอียง
นี่
คุณนี่ไอ้คอกไหมไอ้คอกไอ้คอกมาที่ลุงสอนกัน
เล่าเหล็กเล่าเหล็กก่อนครับเจอเล่าเหล็กก่อน
สอนกัน
เออเสิร์ฟครับ ผู้ใดสีย่ำถอยหลังให้เบิ้งที่นี่
คน
เอา
มันมีปิ่งครับ ถ้ามีปิ่งก็ต้องมีปิ่งขาวครับ
เอาอย่างดอกบริจาคเลือดเอาเลือดซัวออกหน่อยนะ
โอ้ยอย่าบังสั้นสิ
เสียงที่ห้องเขาเอิ้นเสียงอย่างนี้
อันนี้เสียงเขียดจนาครับ
โอแมนเสียงเขียด
เสียงเขียดจนา นะหนึ่งสองสาม
เขียดที่มันเป็นอย่างไหมเขียดอีหยังเขาเอิ้น
เป็นไงครับเบื้องการสอนครับไทยร้อยเอ็ดครับ มันสอนยาวอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างคือสอนยาวอะไร หนึ่งมันมีผัก ผักบุ้ง
ยังปงเป่งวะ
นั่นเอา ได้ไอ้
แมงตะออบ่ แมงเหนียวบ่
นี่
ยังปงเป่งตัวหนึ่งวะ
แมนอีดีป่ะเฮ้ย
เป็นหยังยังเว้นว่ากันสอน
แมน ว้ายอีดีมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมจะบุกเลย
แมงดาน้อยบ่
นี่แม่งอัน
แม่งปงเป่ง
ไหนผมเบิ่งกันนะแมงบ่เป็น
บ้านเฮาห้องกันแม่งอีดแม่งเหนียวแม่งอัน
แมงตะกบโอ้แมงอีด
แม่งอีด
แมงอีดแมงเหนียวครับวันนี้ โอ้แสดงไม่ห่วงดูครับแมงนี่ตัวบักใหญ่เลยครับ
นี่ลูกมัน
แมน
แสดงว่ามีอยู่เขาต้องเอาแยงใหญ่มาเลยนี่
ไป
มาลงทุนเหือจักมือเหือแล้วก็สอนเลย
บ่ได้ฮื้อ
ไม่ห่วง
ไอ้ลงเลยไอ้ลงสอนยาวเลย โอ้ถ้าได้
นี่ครับ โอ้มันอยู่ในน้ำครับเต็มเลยมันก็ยังอันปลาลูกคอกเลย เต็มไปเบิดเลย
อันนี้คือเป็นของสงวนของไอ้บนนะครับ ที่เฮ็ดไว้
ต้องเอาแงงไงที่ผมมามันนี่ลากเทียเดียวเลยวืบเขามาฟังนี่
โอ้คันมันหวกบ่แม่นหวกกันหินขากมันก็เลยหลายอยู่นี่
แต่มันกำลังไงตัวนี้กำลัง
ไปทางไหนไป
ต้องขึ้นมาเก่าแล้วครับ
ไปหนองสองครับไป
ไอ้ลองเสิร์ฟมาในเขามาในผมจังหวะกันนะครับ
ต้องเดินตามนะ
สาดเขามาหาผมนี่ ไงเขาลองเบิ่งครับปึ๊บ
เพิ่ม
ผมจะเบิ่งโอ้นี่เด็กแมงตะกบไหม มันหลายตัวนี้แมงพวกนี้ก็ดีได้อยู่ตัวนี้ครับเอาตัวนี้นะ ได้อบแมงแมลงงามเงาเขาเอิ้นแมงละงามเงา
เอาไว้
ครับ แต่เขาต้องเอาด่างไงได้ใช่ผมนี่ไม่ต้องคิดได้หลาย โอเคครับไปน้องไม้ครับถึงห้อง <laughs> พี่ห้องไปแล้ว
บอสจะขามไปได้เลย
โอเคครับผมไปเรื่อย นี่ครับสอนฮวกย่ำคืน เขาต้องลงทุนซื้อผ้าเขียวจากผืนหมอน
โอ้ยเจ้าสานบาท เอาบาทเศร้าเนี่ยเจ้าเนี่ยสอนบาทสิบไร
มันบ่มีหนองแบบนี้นะหนองแบบนี้มันบ่มีดอกมันเป็นน้ำมาใหม่
มันไม่ปิงหรอก บ่มีจังไดอีนี่
จั่งซี้ล่ะมันเห็นจักโตยัง ไอ้เราก็สอนถูกวิธีอยู่มันบ่ทันได้เห็นอยู่
นั่นจนมีกุ้งเลย แก้วกุ้งไว้
นี่เอิ้นแข้งครับจั่งซี้
อ่านว่า
อันนี้สอนกุ้งสอนแมงละงำครับจั่งซี้ โอ้แสดงว่าสอนเป็นครับ
ร่วมท้องบ่ครับ
กุ้งโตกไงวะ
ใส่
สดเลย
นี่ครับ เอามือกัน
สดๆไปเลยครับ
กุ้งไงเลยสองสาม
นี่ครับ เอาปล่อยไปแล้ว
โอ้มีกุ้ง
เขาให้กินมันไหนปล่อย
มา เขา
มึงไปปล่อยอหย่างโง่
เอามันจับหลุดมือ
หมอ
มึงกระทางหมดหรอก
อ๋อกุ้งงามมันอยู่แสดงว่ามันหนองธรรมชาติอยู่
โอ้ยน้องธรรมศาสตร์นี่ครับจะซิเมืองน้องธรรมศาสตร์ครับ
เอาบักหอยเชอรี่มีบ่นี่หาหอยเชอรี่
บ่มีหรอกบ่มีไม่ใช่บ่มี
บ่มีบ่
ถ้ามีมันเขาวิ่งแล้ว
ดู
เอาอีแม่นั่นตัวหนึงไง
ฮะ
นั่นดี
พอแล้วกินทำเนี่ย
หล่อสำนี นี่ครับเด็กตัวหนึงดูมาเจ้าเอง
เออใช่ไหม
นั่นน่ะ
มึงต้องกินบาเศร้า
สองตัวตัวนั่น
มึงต้องกินบาเศร้าเฮ้ย
มันมีบาทเศร้าให้กูบ่
หนีบาเศร้าไหมนี่หบะ
แต่เบิ่งน้ำครับโอ้ยน้ำเนี่ย เขาป่านจุ่มขี้ตมมากินเนี่ยเอาชน มา
เอาส่วนไหนกูกินนะมึง
เอาอีก
บอกเออมันสอนไม่อีกหรอก สอนนะไอ้ครับ ส้นเอา ส้นนะครับส้น กำลังส้น
มึงกินยัง หัดขี้ดินเหลือง <laughs> ตาแสบอยู่โอเคครับ ครับกลับแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพืช ต่างๆไปครับนี่ครับใบฝรั่งครับหามเลือดได้ครับ นี่ต้นกระเจี๊ยบ ครับยอดผักเกษตรอ่อน สุดยอด กลับกันแล้วครับ ผลงานใน2ตัวครับ แมงเหนียวกับแมงตะอบ อันนี้ต้น ตะกบโอ้แมงครับต้นตะอบมันจะเป็น แซ่บเพื่อนครับ ไปครับกลับแล้วครับผม